iPad รุ่นที่ เก้า จะเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ดีไซน์บางลงได้รับโปรเซสเซอร์ที่เร็วขึ้น เผยดีไซน์ iPad mini หก จากแม่พิมพ์ ตัวเครื่องบางลงกล้องใหญ่ขึ้น และติดตั้ง Touch ไอ ดี กับปุ่ม Power iPhone 12s Pro หรือ สิบสาม Pro จะได้รับสีสันใหม่ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPad รุ่นที่ เก้า จะเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ดีไซน์บางลงได้รับโปรเซสเซอร์ที่เร็วขึ้น iPad รุ่นที่ เก้า ถูกอ้างว่าจะได้รับการเปิดตัวทางการช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ในวงเล็บกันยายนถึงพฤศจิกายน อ้างอิงจากมาร์คกอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กและเป็นไปได้ที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ถ้าอ้างอิงจาก iPad รุ่นที่ เก้า ซึ่งเปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ แหล่งข่าวอ้างว่า iPad รุ่นที่ เก้า ยังใช้ดีไซน์เดียวกับรุ่นที่ แปด ในปัจจุบันมาพร้อมปุ่มโฮมที่มี Touch ไอ ดี แต่จะได้รับการปรับปรุงชิปประมวลผลที่มีประสิทธิภาพของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ดีขึ้นกว่าเดิม และบรรจุอยู่ในตัวเครื่องที่บางลงกว่าเดิม iPad รุ่นที่ เก้า ถูกวางเป้าหมายให้เหมาะกับนักเรียนมากขึ้น โดย iPad รุ่นที่ แปด มีราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Wi-Fi และ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทสำหรับรุ่น Wi-Fi บวกเซลลูล่า นอกจากนี้ iPad mini รุ่นที่ หก ก็ถูกลือว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้เช่นกัน ที่มา MacRumors เผยดีไซน์ iPad mini หก จากแม่พิมพ์ ตัวเครื่องบางลง กล้องใหญ่ขึ้น และติดตั้ง Touch ไอ ดี กับปุ่ม Power เดวิด คาวาสกี้ เจ้าของบัญชี Twitter แอท เอ็กซ์ ลีก เซเว่น ร่วมกับเว็บไซต์ เทคโด ดอท คอม ปล่อยรูปภาพแม่พิมพ์ที่อ้างว่าเป็นต้นแบบ iPad mini หก เปิดเผยให้เห็นรายละเอียดที่น่าสนใจของการออกแบบ iPad mini รุ่นใหม่ ซึ่งสอดคล้องกับข่าวลือก่อนหน้านี้ รูปภาพแม่พิมพ์ชุดนี้ แสดงให้เห็นว่า iPad mini หก จะได้รับการถ่ายทอดดีไซน์จาก iPad Air iPad Pro รุ่นล่าสุดด้วยขอบขอบที่แบนราบและมีพื้นที่ขอบจอบางลงที่น่าสนใจก็คือมีการย้ายปุ่มปรับระดับเสียงไปไว้ที่ขอบบน เช่นเดียวกับปุ่ม power ที่วางไว้อีกมุมหนึ่ง พร้อมติดตั้ง Touch ไอ ดี มาให้ด้วยแบบ iPad Air รุ่นที่ สี่ นอกจากนี้ยังดูเหมือนว่ากล้องหลังจะมีขนาดโมดูลที่ใหญ่ขึ้น ช่วยปรับปรุงคุณภาพกล้องจากรุ่นปัจจุบัน คาดว่า iPad mini จะได้รับการเปิดตัวทางการในช่วงฤดูใบไม้ร่วง หรือปลายปีนี้มาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ และอาจจะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี แบบเดียวกับ iPad Air และ iPad Pro รุ่นล่าสุดขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ข่าวอัปเดตวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ข่าวของ iPhone 12s Pro หรือ สิบสาม Pro จะได้รับสีสันใหม่ Sunset Gold และ Rose Gold นับถอยหลังอีกหนึ่งเดือน iPhone รุ่นใหม่ก็จะได้รับการเปิดตัวทางการแล้ว โดยมีข่าวลือว่า Apple ยังคงรักษารูปแบบการทำตลาดเหมือนกับ iPhone สิบสอง ซึ่งหมายถึงจะมีให้เลือกสี่รุ่นเหมือนเดิม แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะใช้ชื่อ iPhone สิบสอง เอส หรือ iPhone 13 อย่างไรก็ตาม รายงานฉบับนี้จะมุ่งเน้นไปที่รุ่น Pro แหล่งข่าวอ้างว่า iPhone 12s Pro หรือ สิบสาม Pro รวมถึงรุ่น Pro Max จะได้รับสีสันใหม่ Sunset Gold และ Rose Gold มาพร้อมจอแสดงผล แอล ที พี โอ ให้อัตราการรีเฟรชหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมีแนวโน้มที่จะรองรับ Always On Display เป็นครั้งแรก และรอยบากหน้าจอจะเล็กลงกว่าเดิมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้ว iPhone สิบสอง Pro Max มีคุณสมบัติกล้องเหนือกว่า iPhone สิบสอง Pro เล็กน้อย แต่สำหรับ iPhone 12s Pro หรือ iPhone 13 Pro คาดว่าจะได้รับคุณสมบัติกล้องที่เท่าเทียมกับ iPhone 12s Pro Max หรือ iPhone 13 Pro Max โดยยังคงจัดวางองค์ประกอบเลนส์กล้อง สาม ตัวเหมือนเดิม แต่ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงการถ่ายวิดีโอในรูปแบบ Low Rate และเพิ่มโหมด Portrait ในการถ่ายวิดีโอด้วย ที่มา Let's Go Digital อีลอน มัสก์เผย Tesla Bot หุ่นยนต์มนุษย์สำหรับใช้ทำงานแทนคนทั่วไป อาจเปิดตัวรุ่นต้นแบบในปี สองพันหกสิบห้า นอกจาก Tesla จะโดดเด่นในเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า และความล้ำของรถยนต์ที่มีระบบ Autopilot ขับได้แบบอัตโนมัติแล้ว ล่าสุด ซี อี โอ ของบริษัทอย่างนายอีลอน มัสก์ยังได้ออกมาเผยถึงโปรเจกต์ต่อไปอย่างหุ่นยนต์มนุษย์ Tesla Bot อีกด้วย โดยอีลอนได้บอกว่าหุ่นยนต์นี้จะสามารถทำงานที่มีความเสี่ยงแบบเดิมๆซ้ำซากวนไปวนมาได้ และเพื่อลดแรงงานและลดการบาดเจ็บจากคนจริงๆลงนั่นเอง ตามที่อีลอนเอามาโชว์จะเห็นว่า Tesla Bot Codename Optimus มีความสูงอยู่ที่ ห้าฟุตแปดนิ้ว หรือราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ประมาณ ห้าสิบหก กิโลกรัม รูปร่างโปร่งใสและเพรียวบางเหมือนกับคนจริงๆ ไม่ได้เตี้ยบึกบึนเหมือนกับหุ่น Atlas ของ Boston Dynamics ลำตัวของหุ่นยนต์จะใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบา และมีจอสำหรับแสดงข้อมูลต่างๆ อยู่ที่บริเวณใบหน้า Optimus สามารถแบกน้ำหนักของสูงสุด สี่สิบห้า ปอนด์ ประมาณ ยี่สิบ กิโล ยกน้ำหนักแบบ deadlift ได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ ในวงเล็บประมาณ หกสิบแปด กิโลกรัม ทำความเร็วในการเคลื่อนไหวได้ที่ ห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ในวงเล็บประมาณ แปด กิโลต่อชั่วโมง และเซ็นเซอร์ต่างๆ จะเป็นแบบเดียวกันกับที่ใช้ในรถยนต์อัตโนมัติของ Tesla นั่นเอง ตามสเปคแล้วจะเห็นได้ว่า Optimus ไม่ได้มีความสามารถเหนือมนุษย์ทั่วไปเลย ซึ่งอีลอนบอกว่าหุ่นยนต์พวกนี้จะไม่แข็งแรงอะไรมากมาย ทำให้คนจริงๆ สามารถวิ่งหนีหรือเอาชนะพวกมันได้อย่างไม่ยากเย็น สงสัยกลัวจะเป็นแบบ I, Robot หรือ Terminator โดยอีลอนจินตนาการเอาไว้ว่าในอีกไม่นานหุ่นยนต์พวกนี้จะเข้ามาแทนที่มนุษย์ในการทำงานเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ หรืองานที่มีความเสี่ยงสูงต่อมนุษย์จริงๆ รวมถึงอาจจะใช้พวกมันออกไปซื้อของชำตามร้านด้วยก็ได้ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า Tesla Bot จะออกมาเป็นอย่างที่อีลอน มัสก์วาดฝันเอาไว้ได้จริงหรือเปล่า เพราะขนาดหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างและการเคลื่อนไหวคล้ายมนุษย์จาก Boston Dynamics ยังต้องใช้เวลาพัฒนามาร่วม สิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังมีอะไรให้ต้องพัฒนาแก้ไขกันต่อไป แถมรูปร่างก็ยังไม่สามารถทำให้เพรียวบางได้เหมือนหุ่นออปติมัสที่เอามาโชว์ด้วย ในวงเล็บเป็นหุ่นโชว์เฉยๆ ยังใช้งานจริงไม่ได้นะ ที่มา TechCrunch Tesla YouTube Microsoft ปล่อย Windows สิบเอ็ด Insider Preview เป็นไฟล์ iOS ให้ดาวน์โหลดไปใช้ได้แล้วจากเว็บ Microsoft ปล่อย Windows สิบเอ็ด Insider Preview เป็นไฟล์ iOS ให้ดาวน์โหลดไปใช้ได้แล้วจากหน้าเว็บ Microsoft เปิดตัวระบบปฏิบัติการใหม่ Windows สิบเอ็ด มาได้สักพักแล้ว พร้อมกับปล่อยตัว Windows สิบเอ็ด Insider Preview ให้ทดลองใช้กันด้วย ซึ่งวิธีการก็ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควร เพราะต้องสมัคร Windows Insider Program ซะก่อน จากนั้นต้องเข้าไปตั้งค่านู่นนี่ต่อใน Setting และอื่นๆอีกยุบยิบ ซึ่งล่าสุดทาง Microsoft ก็อำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยากลองใช้ Windows สิบเอ็ด ด้วยการปล่อยไฟล์ Windows สิบเอ็ด Insider Preview ในรูปแบบ iOS ให้ดาวน์โหลดไปติดตั้งได้ง่ายๆกันแล้ว หมดปัญหากังวลใจว่าจะได้ไวรัสหรือมัลแวร์อะไรแปลกๆติดมาด้วยเวลาไปหาโหลดไฟล์ Windows สิบเอ็ด Insider Preview จากเว็บอื่นๆ เพราะตอนนี้ Microsoft เปิดให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ iOS จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ โดยเวอร์ชันล่าสุดเป็น Build สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง ที่ Microsoft เพิ่งเปิดให้มีการอัปเดตกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เอง ใครที่อยากลองก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์ microsoft dot com ได้เลยครับหากใครที่เป็นสมาชิก Windows Insider Program อยู่แล้วก็สามารถ Sign in แล้วเลื่อนลงมาจนกว่าจะเจอหัวข้อ Select Edition เพื่อเลือกเวอร์ชันของ Windows ที่ต้องการดาวน์โหลดได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็ใช้เวลากดสมัครแค่แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีก็เรียบร้อยแล้วครับ โดยเข้าไปที่ Learn More แล้วเลื่อนลงมากด Register จากนั้น Sign in ด้วย Microsoft Account เป็นอันเสร็จสิ้น ใครไม่มี Microsoft Account ก็ไปสมัครก่อนนะครับ ไฟล์ติดตั้งจะมี เก้า รูปแบบให้เลือก แต่สำหรับผู้ใช้ทั่วไปแนะนำเวอร์ชัน Windows สิบเอ็ด Insider Preview ในวงเล็บ Beta Channel Build สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง จะมีความเสถียรที่สุดในตอนนี้ครับ จากนั้นเลือกภาษาของระบบที่เราต้องการ ซึ่งมีภาษาไทยให้เลือกด้วย พอเลือกแล้วกด Confirm เพื่อเตรียมดาวน์โหลดกันได้เลย สำหรับขนาด iOS ดังกล่าวอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง หก กิกะไบต์ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการดาวน์โหลดสักพักหนึ่งนะครับ แน่นอนว่ามันยังไม่ใช่เวอร์ชันสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นจะมีบั๊กเข้ามาทักทายอยู่เรื่อยๆ นั่นเองครับ ซึ่งหากใครต้องการ downgrade กลับไปใช้ Windows สิบ เหมือนเดิมก็เข้าไปดูวิธีกันได้ครับ วิธี downgrade เปลี่ยนกลับไปใช้ Windows สิบ ตามเดิม เข้าไปดูหน้า Setting เลือกเมนู System แล้วเลือกแท็บ Recovery ในหน้าแท็บ Previous Version of Windows กดเลือก Go Back แล้วทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เรียกได้ว่าใครที่อยากลอง Windows สิบเอ็ด ก่อนที่เวอร์ชันสมบูรณ์มา ตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาลองอัปเดตเล่นกันได้ ซึ่งสามารถลองอัปเกรดฟรีได้เลย โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ